ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะ วันที่สิบสามเมษายน วันนี้ป้าปิ๊กก็ได้มาเยี่ยมปู่กับย่าจังอยู่บุรีรัมย์นะจ๊ะ วันนี้อากาศไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย ติดโควิด เขาห้ามออกเที่ยว ต้องเดินเดินมาดู ดูนาดูบรรยากาศนาข้างบ้านเนี่ยค่ะ บรรยากาศนาเราเอง นี่ก็มีฝูงควาย เยอะแยะ อากาศเย็นสบายมากเลย มาดูกันต่อนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ คือ บรรยากาศ แปลงนี้เป็นนาของน้องสาวนะคะ จะทำ ก็จะทำไอ้บ่อเลี้ยงปลาค่ะ แล้วก็ปลูก ปลูกผักปลูก บรรยากาศ ทำกระท่อมปลายนา บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ปลาเยอะเลยยี่สิบตัวปลาเยอะเลยยี่สิบตัว
อะไรอะไรมันตัวไว้
ไรนี่ปนบ้านอยู่ใดนี่รึงอยู่